หัวข้อเครื่องกระตุ้นโมหะ โมหะคือกิเลสที่ก่อให้เกิดอาการทางใจในแบบมืดบอดมองไม่เห็นความจริงเห็นผิดเป็นชอบ สิ่งที่กระตุ้นโมหะให้มีความแรงกล้าได้นั้น มักเหมือนหลุมดำ ยากจะดิ้นหลุด อยากปล่อยใจให้ก่อกรรมในทางที่ผิด เช่นสำคัญว่าฆ่าแพะบูชายัญแล้วจะเป็นเหตุให้เข้าถึงสวรรค์ ขายของแล้วเสียดายและยังหลงนึกว่าเป็นของตนจึงขโมยคืน ฝันว่าผู้หญิงที่แอบรักเคยเป็นภรรยาในชาติก่อนจึงกล้าขืนใจ ถือคติว่าชกก่อนได้เปรียบจึงใส่ไฟเพื่อนร่วมงานก่อน หลงเชื่อคำแนะนำของรุ่นพี่ว่ากินเหล้าแล้วหัวแล่นทำงานลื่นไหลเป็นต้น เครื่องกระตุ้นโมหะในโลกนี้มีอยู่มากแบ่งเป็นสองพวกใหญ่ได้แก่ 1. สิ่งไร้ชีวิต ได้แก่สิ่งที่แวดล้อมทั้งปวงชะตากรรมตลอดจนความเชื่อแบบไม่รู้จริงที่สืบๆกันมา สิ่งที่แวดล้อมทั้งปวง สภาพที่ไม่อาจเข้าใจทุกสิ่งที่อยู่แวดล้อมมนุษย์ ดูมีความยิ่งใหญ่และไม่เข้าใจไปทั้งนั้น มองขึ้นไปบนฟ้าเห็นดวงตะวันเห็นดวงจันทร์และเห็นดวงดาว มนุษย์อาจคิดนึกไปต่างๆนานาได้ไม่รู้จบ เช่นมองว่า สิ่งที่อยู่บนฟ้าเป็นนิวาสถานของเหล่าเทพเจ้า พอได้ยินฟ้าร้อง มนุษย์ก็สงสัยไปต่างๆนานา เช่น นั่นเป็นการแสดงความเกรี้ยวกราดไล่ฟาดฟันระหว่างเทพกับอสูรหรือไม่ จะเห็นว่า ถ้าปราศจากวิทยาศาสตร์และการเดินทางออกนอกโลก ความไม่รู้จะดลใจให้มนุษย์คิดถึงอิทธิพลของเทพเบื้องบนอยู่ร่ำไป ซึ่งผิดจากกติกาแท้จริงของเกมกรรม เพราะในเกมกรรมนั้น แม้แต่เทพพยดาทั้งหลายก็เป็นเพียงหนึ่งในอัตภาพอันเกิดจากกรรมเช่นกัน ไม่ได้มีอภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นผู้สร้างมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายแต่อย่างใดเลย ชะตากรรม มนุษย์มีวันดีวันร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงสั่งไม่ได้ต้องสู้แทบเลือดตากระเด็นถ้าอยากเปลี่ยนแปลง หรือแม้สู้จนเลือดตากระเด็นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ดี ชะตากรรมมนุษย์ที่เหมือนปราศจากคำอธิบายมีแต่การเล่นงานตามใจชอบจากเบื้องบนนั้น ก่อให้เกิดอาชีพที่เป็นตัวแทนของฟ้าคือหมอดู บางตำราก็ยกเมฆท่าเดียวแต่บางตำราที่รู้จักความสัมพันธ์ของดวงดาวอย่างละเอียดละออ ก็ถ่ายชะตากรรมของมนุษย์ตามฤกษ์เกิดได้อย่างถูกต้องน่าอัศจรรย์ และยิ่งน่าอัศจรรย์เท่าใดก็ยิ่งโน้มน้าวใจให้เชื่อว่าทุกสิ่งถูกลิขิตไว้แล้วจริงๆแก้ไขอะไรไม่ได้เลย ซึ่งนั่นห่างไกลข้อเท็จจริงในเกมกรรมเป็นอย่างยิ่ง เพราะเกมใหม่ย่อมเป็นเครื่องบอกว่าจะต้องรับกรรมเก่าเต็มที่หรือแผ่วลงหรือเหมือนไม่ได้ถูกประทะใดๆเลย ความเชื่อแบบไม่รู้จริง ความเชื่อที่สืบกันมาเช่นเบื้องหลังการเกิดมาคือการลิขิตจากเบื้องบน จะคิดจะพูดจะทำอะไรก็ไม่มีผลให้เบื้องบนถูกใจ ตราบเท่าที่ยังไม่ถูกกติกาที่เบื้องบนวางไว้ ด้วยความไม่รู้ของหมู่มนุษย์การสันนิษฐานของใครคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกลายเป็นการฝังรากความเชื่อและมีการสืบทอดความเชื่อกันมา ขึ้นอยู่กับว่าผู้นำความคิดจะเลือกเชื่ออย่างไรรู้เห็นได้แค่ไหน ขยับเข้าใกล้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกติกาของเกมกรรมบ้างหรือเปล่า ความเชื่อที่ถูกฝังหัวไว้ตั้งแต่เริ่มจำความได้จะเป็นต้นตอของการเล่นเกมกรรมในชาติปัจจุบันของแต่ละคน เช่น ถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายบอกว่าฆ่าแมวถวายศาลเจ้าแล้วจะมีชีวิตรุ่งเรือง ทั้งชีวิตก็ต้องเบียดเบียนแมวมือเปื้อนเลือดแมวไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัว อันนี้กรรมเก่าที่สอดคล้องกับความเชื่อแบบหนึ่งๆก็จะเป็นตัวเหวี่ยงให้แต่ละคนมาเกิดในท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งของความเชื่อแบบนั้นๆ เพื่อรักษาเส้นทางกรรมแบบเดิมๆเอาไว้ ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะเบี่ยงเบน ความเชื่อบางอย่างก็ก่อให้เกิดความสงบสุขในครอบครัวได้เช่นความเชื่อว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตแบบผัวเดียวเมียเดียว ซึ่งส่งเสริมแนวทางรักษาศีลธรรม โดยมีสายตาของสังคมตลอดจนกฎหมายบ้านเมือง คอยช่วยบังคับให้ หากใครล่วงประเวณีกับคนที่ไม่ใช่คู่ของตน ย่อมถูกประณาม และธรรมชาติก็จะตัดสินให้มีความผิดฐานประพฤตินอกใจ ยิ่งหากทำเป็นอาจินแบบหมดความละอายสำนึกผิดก็มีบทลงโทษที่หนักหน่วงรออยู่ ตัวอย่างเช่นในไทยที่สังคมทั่วไปยังรับสถานะครองคู่กันแบบผัวเดียวเมียเดียว และกฎหมายก็รองรับความนิยมตรงนี้ ถ้าผู้ชายมีใครอื่นก็ถือว่าผิดทั้งทางกฎหมายและศีลธรรม ถูกฟ้องร้องเอาผิดกับทั้งเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติประวัติได้เป็นต้น แต่บางความเชื่อที่สืบทอดกันในครอบครัวหรือในบางท้องถิ่น ก็ก่อให้เกิดความโกลาหลในบ้านได้เช่นคนในสังคมทั่วไปยอมยกให้ผู้ชายมีภรรยาหลายคนได้อย่างถูกต้อง ซึ่งอย่างนี้จะไม่ผิดศีลเนื่องจากไม่มีการละเมิดสิทธิ์ของภรรยา ไม่มีการท้าทายความเชื่อที่สังคมถือเป็นบรรทัดฐาน ขอเพียงไม่ล่วงเกินลูกเขาเมียใครเป็นใช้ได้ ทว่าแม้ไม่ผิดศีลก็ผิดใจกันง่าย และกลายเป็นการผิดศีลข้ออื่นได้ เนื่องจากไม่เคยมีการร่วมใต้ชายคาเดียวกับชายผู้มีหลายเมียที่สงบสุขอย่างแท้จริง อย่างน้อยก็ต้องเกิดความริษยาเกิดการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวเสมอๆถึงขั้นต้องทะเลาะเบาะแว้งฆ่าแกงกันก็ไม่น้อย โดยรวมแล้วความเชื่อหรือความเห็นผิดชนิดร้ายแรงที่สุด คือปักใจรู้สึกว่าทำอะไรลงไปไม่มีผล หรือขอให้ได้ทำอย่างที่ตัวเองคิดเถอะ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมีแนวโน้มที่อยากจะเชื่อว่าตนเป็นฝ่ายถูก และฝ่ายถูกย่อมทำอะไรไม่ผิด ยิ่งถ้าหาพวกมาเชียร์ได้ พอช่วยกันให้ความมั่นใจว่าถูกจริง ช่วยกันโหวตราวกับเป็นประชาธิปไตยแล้วแทรกแซงกติกาธรรมชาติได้ ก็จะกลายเป็นลัทธิอยากทำอะไรก็ทำ ผลคือทำบาปกันไม่ยั้งไม่ต้องลังเลไม่ต้องกลัวเกรงกติกาใดๆ 2. สิ่งมีชีวิต ได้แก่ภาวะของมนุษย์เองตลอดจนเหล่ามนุษย์เท่าที่ประสบพบเจอได้บนโลก ภาวะของมนุษย์เองคือสภาพชีวิตอันประกอบขึ้นด้วยกายและใจนี้ที่ปกปิดความจริงเกี่ยวกับเกมกรรมเอาไว้ ร่องรอยทั้งหมดที่ปรากฏอยู่บนกายไม่ได้ก่อให้เกิดความรู้จักกฎกติกาใดๆในเกมกรรมเอาเลย พอไม่รู้ก็พร้อมจะหลงเข้าใจผิด นับเริ่มตั้งแต่การสำคัญว่า ทุกคนนับหนึ่งกันในท้องแม่ไม่ต้องทำบุญก็เกิดเป็นลูกคนรวยได้ไม่ต้องทำบาปก็เกิดเป็นลูกคนจนได้ นอกจากนั้นรูปชีวิตแบบมนุษย์นี้ยังมีความคงเส้นคงวาไม่แตกดับง่ายๆจะก่อกรรมทำชั่วขนาดไหน ก็ไม่ชักดิ้นชักงอให้เห็นสักที จึงยากที่จะเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แนวโน้มคืออยากเชื่อว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปมากกว่า เหล่ามนุษย์ทั้งหลายเป็นเครื่องยืนยันให้แก่กันและกันว่า สิ่งดีที่สุดไม่ใช่ได้ทำดีแต่เป็นการได้ทำตามใจ มนุษย์จะอบอุ่นใจเมื่อได้รับการยืนยันว่าตนเองไม่ได้คิดอะไรเพี้ยนๆไปคนเดียว เสียงของมนุษย์จำนวนมากที่ต่างก็ไม่รู้เหมือนเหมือนกัน เชื่ออย่างที่อยากเชื่อเหมือนเหมือนกัน จึงกลายเป็นคำยืนยันที่หนักแน่นว่า ไม่มีอะไรให้รู้มากไปกว่าที่หลงทึกทักกันอยู่ ต่อให้มีการตีฆ้องร้องป่าวเรื่องกติกาของเกมกรรม ก็ถูกกลบกลืนไปด้วยเสียงลือกระหึ่มไปทั่วโลกว่าเกมกรรมเป็นแค่นิทานหลอกเด็กเท่านั้น